สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง ตะกรุดดอกไม้ทอง พระมงคลวุฒาจารย์ หรือหลวงพ่อพูนฐิตสีโล วัดบ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากพูดถึงตะกรุดด้านมหาเสน่ห์เมตตา ก็คงไม่พ้นตะกรุดดอกไม้ทองของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการทำตะกรุด โดยตะกรุดของท่านมีชื่อว่าตะกรุดดอกทอง แต่เพื่อความไพเราะ ท่านจึงได้เปลี่ยนชื่อเรียกเป็นตะกรุดดอกไม้ทอง วิชาเอกการทำตะกรุดดอกไม้ทองนั้น หลวงพ่อพูนท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง โดยหลวงพ่อสนั่นเอง ท่านก็สืบทอดวิชานี้มาจากหลวงพ่อเขียววัดเสาธงทองอีกต่อหนึ่ง โดยอุปเทศของตะกรุดดอกไม้ทองนั้น จะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมเป็นที่สุด แต่ในขณะเดียวกัน เรื่องมหาอุดคงกระพันชาตรี โชคลาภก็มีอยู่อย่างครบถ้วน ตะกรุดดอกไม้ทองที่หลวงพ่อพูนท่านสร้างยุคแรกนั้น มีขนาดความยาวประมาณสามนิ้ว ประกอบด้วยแผ่นโลหะจำนวนสามแผ่นคือ แผ่นเงิน แผ่นทองเหลือง และแผ่นทองแดง โดยในแต่ละแผ่นจะจารอักขระเรียกสูตรตามที่ร่ำเรียนมา จากนั้นนำตะกรุดทั้งสามดอกมาร้อยอยู่ในเชือกเส้นเดียวกัน และเสกกำกับคาถาอันเข้มขลังอีกครั้ง จึงเป็นอันเสร็จพิธี มีเรื่องเล่ากันว่า ในแถบบางบานอยุธยามีลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งทำตะกรุดตกพื้น และหญิงสาวข้างบ้าน ก็ได้เก็บมาคืนชายหนุ่มผู้นี้ ตั้งแต่นั้นมาหญิงสาวก็เกิดหลงไหลชายหนุ่มอย่างมากมาย พ่อของฝ่ายหญิงเห็นอาการแล้วเหมือนคนโดนของ จึงพาไปหาหลวงพ่อเมียน วัดโพกบเจ้าอยุธยา ท่านมีชื่อเสียงทางด้านการแก้คุณไสย แต่ท่านก็ยังแก้ไม่หาย จนทราบภายหลังว่าสาเหตุนั้นเกิดจากตะกรุดดอกไม้ทองของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน หลวงพ่อเมียนจึงได้ถามถึงวิธีการแก้กับหลวงพ่อพูน และหลังจากแก้ได้แล้ว หญิงสาวคนนั้นก็ไม่มีอาการดังกล่าวอีกเลย การทำตะกรุดดอกไม้ทองนี้ที่มาจากหลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งท่านบอกว่าถ้าทำดีๆ ตะกรุดของท่านสามารถอยู่ปืนได้ ซึ่งประสบการณ์เรื่องยิงไม่ออกก็มีเห็นกันมาแล้ว โดยเป็นเหตุการณ์ที่ล่ำลือในอำเภอบางไทรมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า กระเป๋ารถประจำทางถูกคนร้ายดักปล้นรถ โดยนายคนนี้ก็ฮึดสู้ เอากระบอกตัวตีแสกหน้าคนร้าย แตกหงายเก๋งไปเลย คนร้ายอีกคนก็กระหน่ำยิง โดยมาทราบภายหลังว่าเป็นปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ ยิงไม่ออก กระเป๋ารถเห็นก็หันกลับมาสู้ พร้อมด้วยคำด่าแม่ ปั้ง คราวนี้กระสุนโดนเข้าที่แขน คนร้ายตกใจวิ่งหนีกันไปหมด แต่ก็มีคนหนึ่งโดนจับได้คาหนังคาเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โด่งดังมากที่สถานีตำรวจบางไทรในยุคนั้น ซึ่งกระเป๋ารถคนนี้ก็ใช้ตะกรุดดอกไม้ทองของหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนอยู่ เลยทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อพูนโด่งดังมากยิ่งขึ้น สมดังคำที่ท่านปรารภอยู่เสมอว่า ตะกรุดของฉันดีทางเมตตาก็จริง แต่ก็สามารถอยู่ปืนได้ด้วยนะ สำหรับข้อห้ามในการใช้ตะกรุดนั้น หลวงพ่อชี้แจงว่ามีข้อห้ามอยู่ข้อเดียวเท่านั้นคือ ผู้ที่มีตะกรุดห้ามด่าอย่างเด็ดขาด ถ้าเพ้อด่าให้รีบปลุกใหม่ทันที เคยมีคนถามท่านว่า ถ้าด่าแล้วของจะเสื่อมใช่หรือไม่ หลวงพ่อท่านตอบว่า ตะกรุดฉันไม่เสื่อมหรอก แต่มันจะไม่ช่วยต่างหาก ดังนั้นหากใครใช้ตะกรุดนี้ ห้ามด่าพ่อล้อแม่ ห้ามผิดลูกผิดเมีย ถ้าใช้แล้วก็ควรจะเคร่งครัดปฏิบัติตามกฎข้อห้ามที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนมา
และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ